สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะในมื้อวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันดับแรกนะคะเฮากลับมาเบิ่งแผนที่อากาศนะคะกะสิเห็นว่ามวลอากาศเย็นนะคะยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะคะประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้นะคะสิเฮ็ดให้ภาคอีสานล่างของเฮานะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแห้งในบางแห่งค่ะ ต่อมาภาพถ่ายดาวเทียมนะคะในมื้อนี้ก็สิเห็นว่าบริเวณภาคอีสานล่างของเฮานะคะก็สิยังคงมีเมฆ หลายในบางแห่งค่ะ สรุปลักษณะอากาศโดยรวมในมื้อนี้นะคะบริเวณภาคอีสานล่างของเฮายังคงมี ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะก็มีลมกระโชกแห้งในบางแห่งค่ะลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้สิอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าสิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมานะคะคาดหมายสภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในมื้อนี้ ก็สิยังคงอยู่ในที่ระดับน้อยมากค่ะส่วนในวันที่สามถึงสี่พฤษภาคมนี้นะคะการสะสมของฝุ่นก็สิขยับขึ้นมาอยู่ในที่ระดับน้อยค่ะหลังจากนั้นในวันที่ห้าถึงวันที่แปดพฤษภาคมนะคะการสะสมของฝุ่นจะลดน้อยลงไปอยู่ในที่ระดับน้อยมากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่หรือป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงไว้ด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในช่วงบ่ายสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน